เอาลงไป นะครับผมนะ ไปไปไปอาถอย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 ยังไปยังไปแล้วอาถอยอาถอยอาถอยยังไปแล้วอาถอยอาถอยเฮ้ย อาถอยอาวิน
เอ้าเห็นยังว่าหัน
อาถอยอาวินเห็นไหม
เห็นเป็นเงาเงาเงาขาว
ไม่ได้เงาเลยเห็นเป็นตัวเลยแหละ อยู่นะ
โอ้ยเห็นข้างหลังเนี่ยเมื่อกี้
คือท่านผู้ชมเห็นจริงๆนะ ผู้ชมเอาวินลงมานะ เข้ามาหนาวิน อยู่ไหนเนี่ย เห็นบ้างมึงหนีได้พอ
เห็นนี่
ฮะ
แวบมานี่เรา
เป็นมองไหน
ไวมานี่เลย
ไม่เห็นนะต่อย ป้าต่อยคือขาวแล้วป้าต่อยนั่นน่ะ เอาวินเอาวินเอาวินมาเบิ่งนี้เอาวินอุ้ยเอาวินเว้ย
ฟังไม่ยังอ่ะ
เอาวิน
อะไร
เห็นอยู่นั่นคือเก่า ไหนไหนดิ
หมอนี่มาส้น
ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ ทุกทุกท่านนะครับผมนะท่านผู้ชมครับหนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับป้าต่อยคนมีเซนส์ทองแหลกคนเดิมมาวินชาแนลเอ้าคือมีเสือ
เอ้าเสียไหมเนี่ย
ป้าดเดี๋ยวเบิ่งกันนะเบิ่งกันนะเบิ่งกันนะมาวินชาแนล
ครับ สวัสดีครับผมสวัสดี
แล้วก็ป้าต่อยอีกก็นะ
แม่น
เอาเสือคือกันหมด
เอามื้อนี้มาเป็นทีม
เอาพอเบิ่งกันนะพอเบิ่ง
มาเป็นทีมค่ะ
จับกันนะ
เอา
พอจับกล้องเห็นไหม
จับกล้อง
เออนี่เสื้อนะครับท่านผู้ชมนะ
โอ้เสือหนุ่มอาร์มโอ้ยัง
คือเสื้อปู่ขุนหารนะครับหนุ่มอาร์มอย่างเสื้อช่องมาวินก็เป็นมาวินป้าต่อยอย่างนี้
พูด นี่ครับ
ค่ะ
ข้างซ้ายทำไมถึงเอาปู่ขุนหารข้างซ้ายดูที่ใจเรา
ลุงครับ
นะครับ แล้วก็ข้างหลังด้วย
ด้านหลัง
โอ้นี่ครับท่านผู้ชมเนี่ยด้านหลัง
โอ้สาธุสาธุ
สาธุ
ขุนหารนะครับท่านผู้ชม
เฮ็ดนี่ปู่ขุนหารขึ้นมาครับ
ใครอยากจะได้อยากจะสั่งจอง มีมาไม่เยอะนะครับ ก็เหมือนกัน ใครได้ไปก็ถือว่าดีนะ
ครับผม
เดชศรัทธาเดชไส้คาขาขายไส้หันไส้หนี
มีหลายสี
นะครับมีหลายสีนะครับท่านผู้ชมเนาะมีหลายหลายไซส์ด้วย
ครับ
เพราะว่าวันนี้ก็ทำมาเป็นตัวอย่างให้ดูว่าชอบไหมถ้าชอบผมก็จะผลิตมาให้ดู
นี่โอ้
ให้นะครับผมเนาะ
อย่าลืมพอต้องเรียนอย่างโตนี่เด้อ
เพราะต้องเรียนนี่มีแล้วสั่งให้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
แต่ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนอยากจะสั่งจองหรืออยากจะสั่งซื้อนิดนึงนะครับผมเนาะราคาไม่แพง
ครับ
250 ต่อ
โอเคครับ
ต่อเตียนะครับ
ตัว
บอกเลขบ่บอกเลขบ่
กับผมแล้วมันบอกไปแล้วเนาะ
โอ้
นะครับ
ค่ะท่านผู้ชม
ลุงอามบอกเลข
250 ต่อตัวนะครับผมเนาะเพื่อที่จะร่วมไปสร้างปู่ขุนหารด้วยกันด้วยแหละผมจะเอาเงินส่วนนี้ก็จะไปทำด้วยแหละ
โอ้ว้าวคุณชิงลูก
นะครับผมเนาะไป
ไปนะครับ
เดี๋ยวไปขอโชคขอลาภวันนี้ไปอยู่ที่ดอนปูตานะ
วันนี้นะครับท่านผู้ชม
เออนะครับ
ทั้งสามช่องนะครับ
ค่ะหวัดดีช่องมาวินหวัดดีลุงอา
นะครับ
มาเป็นหมู่ครับ
แมนครับปลาต่อยห้องเอาไฟฉายของอะไรไฟฉายเจ้า
ขอโทษหมูมาเป็นแรกครับ
เออนะครับ
วันนี้มาที่
ไปเฮ้า
ไป
ของวงของวายเอาลงไป
กับผมเอาล่องแล้วเอาต่อยเอาลงไป
ลงไป
ไปนะครับผมนะไปไปไปอาต่อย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 ยังไม่แล้วอาต่อยอาต่อยอาต่อยยังไม่แล้วอาต่อยอาต่อยเฮ้ยอาต่อยอาวิน
เอ้า
เห็นยังว่าหัน
อาต่อยอาวิน
เรียกกันมา
อาวินเห็นปะ
เห็นเป็นเงาเงาเงาขาว
บ่ได้เงาเลย เห็นเป็นตัวเลยอะเอออยู่นะ
ๆโอ้เห็นข้างหลังเนี่ยเมื่อกี้
คือท่านผู้ชมเห็นจริงๆนะ
ตาติ
ผู้ชมอาวินอาวินหาบ้างนะ
หา
อาวินส่องมานะส่องมานะอาวิน อยู่ไหนเนี่ยเออคุยอาวินคากาได้บ้างหันไหม
เห็นกับตาเลย
อาวิน
ท่านผู้ชมคนที่ลูก
อาวินเห็นปะ
เห็นว่านเห็น
ฮะอาต่อยบังเอาต่อยได้บังหันนี่
เห็นยังเขามองต้นไม้อยู่อ่าน
เอาท่านผู้ชมบังหัน
เห็นเขา
มองนี้เลย
แม่น
มองนี้เลยท่านผู้ชม
เห็นเขานี่ละ
ขนลุกเลยทีเงาๆเลยมันเป็นยังไม่หนีปะเรื่องไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเป็นยางเป็นทางเขาไปหนีบ่
ฮะ
เพราะว่ามันเป็นทางไหม
ด้วยถูกต้องบอกหันมันเป็นทาง
นี่มันเป็นทางเก่าเลยนี่
เป็นทางเที่ยวเพิ่นอา
ทางเที่ยวทางเก่า
เอาวินทางเที่ยวเพิ่น
นี่
ท่านผู้ชม ผมใครเห็นเหมือนผม
ไม่เที่ยว
เดี๋ยวบ่แม่นเป็นเขาต้นไม้ได้บ่อาม
บ่เห็นได้อาวิน
นี่ว่าทางเที่ยวเลยนี่
ท่านผู้ชมพ่อเห็นบ้างมึงนี้ได้พ่อ
เห็นนี่
ฮะ
แบบมานี่
เป็นมองไหน
ไวมานี่เลย
เออ กูอาต่อยเฮ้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 ยอะไรตกอะไร เมื่อตะกี้เนี่ย
อ๋อเป็นนี่ยังขาวๆอยู่นี่
เอออย่าเผานะ
พ่นพ่น
โอ้ยเอาวินพ่น
พ่นพ่น
โอ้ยตกใจหมด
พ่น
เออ
ว่ามันยังขาว
บอกมากล่าวคน
โอ้ยโอ้ยเอาวินชัดๆเลยเอาวินมึงหันไหมตั้งโตประทัดเลยเอาวินตั้งโตประทัดเลยบางหันนี่เฮ้ยท่านผู้ชม
อามคนที่ลุก
เออเนี่ยคือรถผม
ยางมัน
โอ้โห
มาซื้อนี่
ชื่อนี้ตรงนี้พอเอาวินบางเอาตอกเห็นมาเอาต่อยเอาต่อยเลยเออ
นี่ยางเขามานี่ล่ะ
บางหันเออเอาต่อยเลยบางหันนี่เอาต่อยเอาต่อยเออเออเลยบางหันนี่
นี่ยางเขามาซื้อต้นใหม่ล่ะ
นี่ก็เห็นแบบ
ฮะ
แบบยาง
เขา
เขามาต้นไม้ละอาม
เออก็เห็นกันเหมือนเนาะอำกันยังเห็น
คือสิหายไว้ครับคือสิ
เฮ้ยพ่อ
นี่ทางเป็นเขา
บางหันสองตากันไหมปะ
มาวินสองตาเลย
ใช่ล่ะ
นี่พอต้องเรียนสงสัยว่าคุณเขา
บ่แมนเอาตรงเด้อ
มาวิน
เอาตรงเด้อ
นี่เลย
อำว่าบ่ได้เห็นแบบบางหันนะอำว่าบ่ได้เห็นอย่างหันนะ
มีเลยครับเบิ้ง
โอ้ยตามไม่
นี่มันเป็นยาเขานี่ติ
เอา
เออ
มันเป็น
คือเนี่ย
เป็นอันนี้ต้น
ฮะ
เขียมเข้าไปต้น
บ่ได้เห็นนะต่อยมาต่อยขึ้นเขาแล้วมาต่อยนั่นน่ะเอาวินเอาวินเอาวินมาเบิ่งนี้เอาวินโอ้ยเอาวินโอ้ยโอ้ยเอาวินว้าวอะไรอะอะไรขอโทษขอโทษขอโทษเอาต่อยเอ้าหายเอาวินหายแล้วโอเคฮะเอาไว้เอาต่อยเอาวินเอาวินเอาวินเมียดีกว่าเอาวิน
อาม
เมียบ้าน
เมียบ้านเถอะ
เมียบ้านเถอะ
เมื่อไหนมาหอดมาถึงเราเพิ่นให้โชคให้ลาภต้น
เมียบ้าน
มา
เมียบ้านเถอะเมียบ้านเถอะเฮ้ยบังหันไหมเห็นอยู่บังหันไหมเอาวิน เดี๋ยวนะดูเดี๋ยวเมื่อกี้เห็นตรงนี้ เมื่อกี้เห็นตรงนี้บังหันไหมเห็นอยู่บังนี้เลยเอาวินบังหันนี่ท่านผู้ชมโอ้เอาวินเอาเมียบ้านหรือไงเอาไงดี
เมีย
เอาถอยเมียบ้านปะเออเมียบ้านปะฮะเป็นหยัง
ขอคนบอก
เพิ่นให้โชคให้ลาภดอก
เมียบ้านเมา เอาไหนดี
เฝ้าขอว่าซั่น
เอา เดี๋ยว
เอาไหนดี
พอต้องแล้วว่ามาขอมันก่อน
เพิ่นเฮ็ดให้เห็นก็แสดงว่าวันนี้เพิ่นอาจจะให้โชค
ทีนี้ได้เห็นมาเนี่ย อาม อาจจะได้สามโตเลยในหัวนี่
ฮะ
บ่แน่
เอาไหนดี
สิให้สามตัว
มาบ่ายเพิ่นมากราบบ่เห็นหยังเพิ่น
เดี๋ยว
เฮ็ดให้เฮาเห็นมาขออนุญาตบาดคำ
กล่องมันคือแผลบางเส้น กล่องมันคือแผลบ ไฟอาต่อย อาต่อยปิดไฟบัง เออ
โอ้มันเป็นไร่น้ำ
เศร้าแผลบ เป็นไรหนามของอาบะเป็น
โอ้
เออ
ท่านผู้ชม
มา
เดี๋ยว
ขออภัยครับ
โอ๊ยตกใจนึกว่ามันอีหยังแท้ๆอึ้งเต้นออกมา
ไฟฉายกล่องเป็นไร่น้ำ
โอ้ย
เดี๋ยวบัดที่นี่
บ่แม่นเอาสิบ่เขาเมียบ่หรือไงพ่อ
ออกมา
บ่
เอาวิ่งเอาเมียบ่จะลงไหนเอาไหนดี
ได้มาแล้ว ขอเพิ่น
เอาไว้อย่างเมียแล้ว
ฮะ
แต่ว่า พอต้องแล้วว่าขอ ซะพนะ
เอาขอก็ขอ
ได้มาแล้ว
เอาตามนั้นแล้ว
ไหนมาแล้ว สองหูสองตาเลยคืนนี้นอนหลับบ่นอนที่นี่คืนนี้นอนหลับบ่นอนบ่ดีนี่มื้อนี้
ข้าไปในสามตัว ท่านผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะครับเดี๋ยวเตรียมของ
เงื้อต่อย ที่คือวะ
กราบไหว้เพิ่นก่อนนะครับท่านผู้ชม
คืนนี้นอนหลับบ่
สิเห็นแนวนี้นี่ยาก
บ่รู้แล้วหมองหัน
สิเห็นแบบนี้นี่ยากเพราะว่าเฮามานี่
เอา ใจสู้
ได้ยินแต่เสียง
ใจสู้มาขอไปเลย
เห็นอย่างชัดเจน
ไปท่านผู้ชม
เห็นชัดๆเลย
ไปขอกันนะครับกับสารโบตาครับผมโอเคครับ
เตรียมของกราบไหว้บอกเก้าเพิ่นก่อนนะครับ
แมนโอเคครับเอาวินขนลุกเลย
โอเคครับครับผมครับผม
เฮ้ย เฮ้ยขนลุกอีหลีเฮ้ยสุดยอดเลย
ครับเห็นแน่พอท้องแลคน
เฮ้ย สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดี
ครับท่านผู้ชม
ค่ะสวัสดี
ครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
ทุกช่องนะคะ
ของไหนนี่ตกลงเงียบป่ะ
หนุ่มอาร์มมาวินป้าต่อยพอท้องแล
ฮะ
ขอแล้วขอต่อ
คนเดิมรายงานครับ
ขอโชว์กันก่อน
ขอต้องเรียกว่าขอ
ท่านผู้ชมครับ
ได้มาหาเพิ่นแล้วนะครับเนาะ
พ่อ สองเทียได้จังๆเลย
นี่แหละพ่อเห็นยางครับตั้งแต่มาเฮามาครั้งแรกนี่เห็นครั้งแรก
สุดๆ ผมจำได้นะท่านผู้ชม
กูตา
คือผมจำได้เลยนะตั้งแต่ตอนที่อาม่ากับ ไอ้นั่น
เป็นจังได
นั่นที่ว่าเฮดที่เน่าอ่ะสิ่งนั่นอ่ะนันซิ่งอ่ะ
เออ
นันซิ่งสิ่งนั่นอ่ะอาม่ากลางเว้นอาม่าเขานี่ไม่เลยมากลางเว้น
ช่วงนั้นเนาะ
แพบต้นหามเลย เป็นเงาดำแพบ
ขนาดกลางเว้นน่ะ
กลางเว้นอ่ะยอดเที่ยวนี้ ชัดเจนใช่ไหม
อืม
ชัดเจนสองมองก็มาหันความ
นี่แหละ
ดูนี่วงไงสั้นเลยเอาต่อยคนลุกเลย
เพิ่นว่า
อืม
นะครับ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เพิ่นว่า
จุกตรงท่านผู้ชม
อิทธิฤทธิ์เพิ่นนี่คันเพิ่นสิแสดงให้เฮาเห็นนี่บ่ว่ากลางเว้นกลางคืน
อืม
กลางเว้นก็เห็นให้เห็นได้
กล้องอาจจะไม่เห็นพ่อทองแหล่นะครับท่านผู้ชมพ่อทองแหล่ก็อยู่ในมุมนั้นนะครับ
แม่นพอต้องเรียกมาใส่แสง
วันนี้มากัน 4 คนนะครับท่านผู้ชมนะ นะครับอ้ายมา4 คนนะครับ
อืม
เพ่งต้น
เพลงไอ้พ่อยี่มัม
โอ
ประมาณกับเราถึงแล้ว
้ อยู่ มาจากคนสี่คน
4 คน
อยู่กรุงเทพกี่คน สี่คน
กรุงเทพกับสี่คน
4 คน
อุบล
อุบลกับสี่คน
4
โอ้
เนี่ยอุบล4 คนนี่บอกยังติดปะต่อยเครื่องกันนี่ นี่เห็นไหม
อยู่บ้านน้องดมผู้หนึ่งอยู่อุบลสี่คน
เฮ้ย ไม่เป็นไรท่านผู้ชมคือเราคือผมเมื่อกี้ผมต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับที่เสียงดังที่
อืม
นู่นนี่นั่นนะครับคือมันความตกใจร้องโวกเวกวายนะครับ นะครับผมนะ ก็วันนี้มาขอกันนะครับที่ศาลดอนปู่ตานะครับของงวดนี้นะครับผมนะ
เหนียวลงจะลง
วันที่
หลอนสุดๆประเทศเห็นอย่าง
1 กันยายนนี้ 2567นี้นะครับ
สุดหัวก็เห็น
เอ้าไฟไปตั้งยังนี่
พอต้องเลย
เป็นตนเป็นตัวอย่างครับ
ใส่ชุดขาวได้ตรงไหน
ชุดขาว
ท่านผู้ชม
เห็นชุดขาวได้ดิ
ซอยแนมหลังผมไม่เด้อ นะครับช่วยแนมหลังแล้วผมเอาไฟตั้งหลังด้วยช่วยมองหลังด้วยกันนะครับ
ท่านผู้ชม
คนลุกดิ
เห็นชุดขาวเลยนะครับเมื่อกี้
ผมเพิ่นคือเงา
ผมบ่ได้ตัด
ปูนี่เพิ่นบ่ตัดติ
เพิ่นบ่ได้ตัดผม
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เนี่ย
มึงบอกอย่างเพิ่น ที่เท่าเอาแล้วครับ อย่าตื่นอย่าถ่วงผู้ขานะครับเนาะ
หรือว่ากระรอก
กระรอกกระรอกกระแตหลายเด้อ
แม่นบ่
แม่น
เอามีหยังก็ตาม ต้องบ่ฟ้าวจุดธูปบอกข้าวกัน
ย่านหลายจนว่าสิจุดธูปทางพี่
โอ้ย
โอ้ยพอต้องเรียน
นี่สิจุดธูปทางมือจับเนี่ย
เออทาง
ใหม่เบิด
ไม่ด้วยอะไร ทูบบ่ไม่อยู่ บ่ไม่ยังจุดไหม
หึ
หมาหอน
คน
หมา
เสียงมา
หัวลุกเลยว่ะ
เห่าหมาหอน
มาหอนมาเฮาอีกแล้วอาม
ถ้าหมาหอนหมาเห่านี่มักสิเห็นหยังดิ
ก่อนมาผู้เดียวก็ต้องเรียบอกกล้ามาดิถ้าเป็นแบบนี้
นะครับ
แค่ได้เห็นคักปัน
เอาต่อยเอาต่อยเดี๋ยวเอาต่อยยักษ์บังกันนะ ไปบังกันนะว้าย
เออ
เฮ้ยอาวิน
อิหยัง
แวบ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  เอาต่อยเห็นปะทั้งกล่องอาวินทั้งกล่องต่อยเลย แวบแวบเมื่อกี้
เบิ่งกล่องเอา
โอ้ย
มีหยังมากก็ได้
เอาสิ
บ่กล้าเลี้ยวหลังอามไหม
เบิ่งกล่องเอาให้เบิ่งในกล่องเอา
เอาสิ ให้เบิ่งในกล่องเอาแป๊บนึงนะ
คันเพิ่น
แม่น
เพราะเขาเคยเห็นเขาเคยแล้ว
เพิ่นอาจสิคันเพิ่นสิเห็นน่ะ
เขาเคยเห็นแล้วเกียแล้ว ผมแล้วจ้องไปหนึ่งตัวละ
ขันมาน้อยๆคนนี่ แล่นเลย
เนี่ยสัตว์ที่พอต้องแลคน
โอ้โห
เนาะ
เดิมว่าบ่อยาก
เฮ้ย
เห็นอีกแล้ว
ปากแข็งซื้อ
โอ้ย
เห็นอีกแล้ว อีหลี
อืม
เอาวิน เห็นอีกแล้วดิ เอา
อย่าท่วงผู้ขาเด้อปูตา
บ่ตาฝาด
นะคะ
ครับ
เอาวิน
ผู้ขาก็มากันหลายรอบแล้วล่ะ
เขาเคยเห็นผมมันดีปะ
แม่น
แม่นแม่น
มาดีมางาม
ที่นี่เราบอก
ขับค่ายขับค่าคือจังกันบ่เขียวหอยเนาะซองไฟไปบังคับ
อย่าเตือนอย่าถ่วง
เออเพราะว่า
อืม
คือกันบ่
ชุดขาวๆผมยาวๆ
ท่านผู้ชมแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวดูด้วยกัน
บ่ได้มารบกวนปูดอกครับมาขอโชคขอลาภแล้วล่ะเพราะความเดือดร้อนได้ โอ้ยผิดบัญชาหาบันลือ
ดูนี่ดูนี่เฮ็ดดูนี่เอาตรงเด้อเอามีความรู้สึกว่าอยากแต่สิกลับเฮียนอย่างเดียวเลย
อืม
อยากมีเฮียนอย่างเดียวเลย
มาบอกคารวะเพิ่น
แล้วไป แล้วไป
บอกกล่าวเพิ่น
เอาบอกเก้าบอก สาธุ
เลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังก็ย้านเนาะ
นะ
นะ
นะโม
โม
โมตัส
ตัส
ตัสสะ
สะภะ
สะภะ
ภะคะวะโตอะระหะโต
คะวะโตอะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอาบอกเพิ่น
สาธุสาธุสาธุเด้อปู่ตาเอ้ยมื้อนี้ลูกหลานทีมงานช่องมาวินชาแนลนุบามคนเดิมพอท้องแลคนเดิมพอต่อยคนมีเส้น
หมดหลาย
ก็ได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้เพื่อ มาหับขอโชคขอลาภเลขท้ายรางวัลที่1ของงวดวันที่1กันยายนพ.ศ. 2566 เพื่อเป็นสะพานบุญ ไปฝากไปตอน FC ทางบ้านที่กำลังล่อชมบารมี ปู่เพราะว่าปู่เป็นผู้มีอิทธิฤทธิ์เป็นผู้มีความศักดิ์สิทธิ์เป็นผู้มีความเมตตามื้อนี้ลูกหลานมานำกัน สามช่องกับอีกผู้หนึ่งที่เพิ่นพามาคือพอท้องแลถ้าบ่ได้เพิ่นพามานี่หมวดผมก็
บกล้าเลย
คงจะบ่กล้ามา
บ่กล้ามา
ช่วงนี้บ่กล้าเลย
ก็มื้อนี้ก็ขอโปรดเมตตาให้ปู่ตานี่ให้โชคให้ลาภลูกหลานเพื่อไปฝากไปตอน FC ทางบ้านให้ได้3โตตรงๆปังๆไม่ยังอาม
เอาวิน
อะไร
เห็นอยู่นั่นคือเก่า
ฮะ
อยู่ในกล่อง
อ๋อเห็นในกล้อง
เบิ่งในกล่อง
โอ้
อืม
อ่ะใจเย็นใจเย็นใจเย็น
สาธุเด้อปู่เอ้ยขอให้โชคให้ลาภสามโตตรงๆปังๆให้ดังทั่วโลกเลยเด้อปู่เอ้ยงวดวันที่ 1 กันยายนพศ2566เด้อปู่เด้อส
สาธุ
สาธุ
า
สาธุปูเด้อ
ปัง
ปังๆดู
ตื่นอย่าถ่วง
อาต่อย
อืม
สงสัยต้องจุดถูกไหม
เอามาจุดใหม่
ทูเปียวอ่ะ
มันบอติด
อืม
จุดใหม่ เอาในห้อง
โอ้ยท่านผู้ชม
เอาหาวิทย์
ผมสั่นสั่นบ่เศร้าเลยบ่เศร้าแล้วสั่นบ่เศร้าเลย
ตั้ง
ฟังได้ไหมเสียของเลย
เฮามองนี่เห็นคันเห็นแล้วคิดหนักเนาะ
แม่น
เนาะสินอนหลับสมบุญมื้อแลงไหม
ใจบ่ดี มันเห็นแล้ว
นี่แหละนี่แหละเอาตรงๆเลย
เอ้ย
คิดคือจังเพิ่นสิตามเฮาไปเรื่อย
อืม
สาธุ
นอนหลับบ่บุญ
แนวเฮาเป็นคนบ่เห็นโตเนาะแนวสิ่งบ่เห็นโตเนาะย่านตัว ตื่นจะถ่วงผู้ขาครับมันวันพระวันหรือวันหยังบ่มื้อนี้ก็ได้แม่นบ่บ่
บ่แม่นบ่แม่น
บ่ฮู้วันจ้อย
มื้อนี้ลูกหลานมา
หูแต่แนวเดียวเลยความ
บ่ได้มาลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์บ่ได้มาลบหลู่
บ่ ถึงวันเขากับบ่อยู่เอามาบ่หูเด้เอาหูแต่วันเดียววันยุ่น
ปู่ตา
วันหยัง
วันหยุด
วันนี้
วันยนต์
อ๋อ
เฮ้ย
แม่นบ่
แม่น
เออ
เออ
เที่ยงใกล้ๆบ้านน้องอามต้น
เออนั่นแหละหูแต่วันเดียววันยุ่น
โอ้ผัวเพิ่นซื้อวันเมียเพิ่นซื้อยนต์ครับวันยนต์พอนะ
อ่ะ กูเลยอ้าวลืมไปบริหารปลาต่อยกับเงาอันนี้
เฮ้ย
อ่า
ก็ยกหัวใส่เฉยดิ
โอ้ย
กันนี้ก็ว่าทวงกันได้เว้ยเนาะเออ
ช่วงจังใดเนาะคน
เอา
เนาะ
ก็ย้านเนาะตื่นอยู่นี่
คือปูตานี่เพิ่น บัดต่อยเพิ่นขยะเซยมซี่แม่นๆเด้
สาธุปู่ งวดนี้วันที่1 กันยายนนี่ขอสามตัวตรงๆเด้อปู่เด้อสาธุ
แจกกล่องก่อน อยู่ไหนละอาวิน
นี่อ่ะ
ฮะ
เอาสายตาดีๆ
ตาดีๆ
ครั้งแรกครับผมนะครับ หมายเลข 8ครับ
หมายเลข
แปด
8นะครับท่านผู้ชมเซียมซีไม้แรกหมายเลข8อามยังอามอามอาม
8นะครับ เห็นอีหลี
ไปหรอ
นี่ยัง
อีหลีได้อาวิน
บ่มีหยัง
หายที่ไหน
อาวินอีหลีเลย
บ่มีเลยหรอ เขาแก่บ่
มีบ่
บ่เมนได้พอเห็นจังๆได้พออีหลีเด้
ทั้งนี้นะ
เออ
ว้าว เป็นไปดี
มันแย่งกันอาวิน
โอ้ยอย่างนี้ละ
บ่มีหยังมีหยังหมอนี่แหม ตื่นไปทัวร์ที่นี่
บ่ได้ตื่นมาสวยดีเด้
บ่มีหยังเด้ล่ะ แต่ว่าหายเด้ล่ะขันยาง
เออ
อาม
เราเขาอยู่ต้นไม้ต้นนี้
ที่อามตาฝาดวะ
สงสัยอยู่เลยนี่
บ่อาวินบ่ตาฝาดอีหลี
ฝาดฝาดฝาด
บอกได้บ่มีตาฝาดเอาอะไรขยันเลย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อะไร
อะไรดัง
เสียงหยังเมื่อกี้
บ่หัวนี่นะก็ยัง
ต้นนี้หยังแบบนี้
อาวิน อย่างนี้ดูอาวิน
เขย่า
เดี๋ยว
ไปยังที่ได้ไหม
ขยันเลยอาวินเอาขยันเลย
เร็ว เพิ่นเรียนแล้ว
เห็นชัดๆท่านผู้ชม
เท่าไหร่ล่ะวุ
หมายเลข3ครับ
หมายเลขสามร่วมกัน
หมายเลข 3
8
83
83ครับ
นะครับ83ครับ
คือพอท้องเรียขิดเลยเลขตัวนี้
เฮ้ยโอ้ย
ฮะเอ้า
โอ้ย
เอาคือสอง
ออกมาสองไม้
เออ
โอเค
ก็คือสองคู่ละคันเบิดให้มาสองไม้
83 สองไม้สุดท้าย
8324ครับผม
ฮะ
83กับ24
83 กับ 24
8324 ครับผม
83กับ24เลขยางงามเลย
8324เอาวินเห็นอีกแล้วเอาวินในกล้องในกล้องในกล้องเอาวิน
เอาอีกแล้ว
เบิ่งเบิ่งเบิ่งในกล่อง
เฮ้ยเอาวินบูสีเอาวินเห็นอีกโอ้โอ้ไฟฉายข่อยอีหลีท่านผู้ชม
เดี๋ยวเพิ่นอยู่ข้างหลังเฮา
เฮ้ย
ดูนะเอาวิน
เพิ่นอยู่ข้างหลังเฮา
เฮ้ยเบิ่ง
เดี๋ยว หาเบิ่ง
ไปย่างเบิ่งเลยได้อามบ่มีหยังได้ล่ะ
ว่ามันยังทัวแล้ว
บ่มีหยังเด้มีแต่หมดแล้วไป
ยังทัวแล้ว
มีแต่หมดแล้วบักหลายหนึ่ง
เป็นบักกวากพวกนี้เนาะ
อีหลีเอาวิน
บ่แม่นบ่แม่นมะกอก
พวกมีเล็บเอาวินคือวงไงเอาตรงๆเลยเอาต่อย
อืม
อีหลีเลยเอาต่อย
บ่มีหยังบ่มีหยัง
พ่อ
อืม
ขนลุกเหมือนตั้งหัวเลยอาวิน
อืม
เอาไม่อาวิน ขนลุกเงาๆเลย
อืม
ดูนี่ดูนี่
บ่มีอามบ่มีหยัง
ดูนี่ดูนี่ดูนี่เอาตรงๆเด้อ
เลขธูปใหม่เบิดไป
รวมใส่หัวพอต้องเลย
ดูนี่ดิ พ่อ
อิหยังอ่ะ
ว่าเป็นผู้ใดดึกอีหยังใส่
อิหยัง เอา
นี่
ยัง
จัก
บักบกต้นนี่
เอา
โมเมนโมเมนมีความ
เป็นกัน
ขึ้นหาผีแท้
รู้สึกว่าดูนี่อยาก
มันคือหน้าคนแท้
เอาเออคือหน้า
ล่าง
โมโห
คนแท้
คือหน้าคนแท้
เฮ้ย
เฮ้ยยังอาม
เอาอีกแล้ว
คือหน้าคน
เลขถูกมาแล้ว3
เอา
เอาโอ้มันคือกัน
สาม
เฮ้ยเดี๋ยวนะหยุดหยุด
ตัว
คือเสียงผู้เฒ่า
ขึ้นหนาว
เสียงผู้เฒ่าเสียงผู้เฒ่าหัวเราะ
คือจังหนาว
เสียงผู้เฒ่าหัวเราะผมได้ยินเสียงคนแก่หัวเราะ
อยู่ในต้นไม้
นะครับอยู่ในต้นไม้
เออคือเสียง
เสียงในต้นไม้
หัวเราะ
ใจว่าแม่อะต่อย
มันหนาวอ่ะ
ใจมันติดอย่างแห้งเลย
คล้ายๆคล้ายๆเหมือน
ติดอย่างแห้งเลย
เสียงหนาวสั่นเนี่ยอ่ะ
ใจมันติดอย่างแห้งเลยดิจับใจของ ติดอย่างแห้งเลย จริงๆนะท่านผู้ชม
เฮ้ย
เบิ่งเลขถูก
เลขธูปใหม่เบิดไป
จี
เบิ่งเลขถูกไหม
เอาตรงเด้อ
อืม
คือใจเนี่ย
เลขธูปใหม่พันเบิด
ติดอย่างแห้งเลย
เลขธูปใหม่พันเบิดแต่ตัวเดียว
เดี๋ยวผมเด้อฟังเสียงกันนะ
อยู่ในนี่
เฮ้ย
ดังอยู่ในนี่
อยู่ในนี้
ฮะ
เออ
ดังอยู่ในนี่
ในหันบอก
เร็วๆพอเบิ่งเลขถูก
ไหนไหนดิเฮ้ย
เอามาโอ้ เอา แม่ผู้น้อย
โอ้หมอนี่หันมาส้น
ต้นไม้หามเลยว่ะ
อืม
ยังเอาไปเที่ยวไปยัง
แม่ผู้น้อย
แม่หมดแตกแล้วทีนี่
เอาเลยบัดนี้
เออโอ้ยเจ็บหัว โอ้ยอาวิน
บอกบริวารมันแตกเลย
หัวโนปะ อาวินหัวโนปะ
หมดแตกอยู่บ่ได้
เจ็บปะหัวโนปะ
โอ้ หมดเร็วๆบ่เบิ่งสูบซาบ
หมดหลายดิ
เออมันเป็นสิวเด็มันหัวโน
อืม
เฮ้ยล่ะเบิ่งเลขถูก
อุ้ย
โอ้ย
นะครับผมท่านผู้ชม
เร็วๆใหม่เร็วๆเนี่ย
ใช้แล้วเป็นรูป
มัน
สามมาเลยอ่ะ สามมาแล้ว
เห็นใหม่สามตัวเดียว
32
เลขที่ไหนก่อน
8324
8324
8324 8324นะครับท่านผู้ชม
3กับ2 ที
เลข CMC นะครับผมนะ
เลขสองคู่
เออ
เบิ่งเอา
นะครับเอางี้เดี๋ยวกลับกล้องไปดูที่อื่นก่อนเลยก่อนมาดูทุกแล้วกลับไปนอกพี่เนาะ
แม่น
ดูนี่มีความรู้สึกว่าอยากกลับยางแห้งเลย
โอเคเลยอะ
ย่านเลยนะ
บอกไว้เลย
โอ้เมื่อยละบัด
น้อยพี่นะ
เบียร์
ถูกกับไม้ซ่าไปพระ
เออถูกก็ไหมซ่า
เดี๋ยวพามันเบิ้งขอลองแห่นั่ง
นะครับ
บริเวณศาลปู่
เอาวินกินเอาวินเที่ยวอุ้ยทูบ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 สิมัดทูบทูบสิฮักทูบสิฮัก
เฮ้ย
แมวได้ยินเสียงแมว
แมว
แมว
อ่ะเอาขึ้นไปเพิ่มบ่เดี๋ยวเดี๋ยว
บอกว่าไว้นี่ไว้นี่ละแต่เบิ่งกันท่านผู้ชมผมได้ยินเสียงแมวมามากลับกล่องเลยโอเคเอาวินนะไปไปโอเคครับท่านผู้ชมโอเคนะครับคุยเอาวินขนลุกเดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยวค่อยค่อยค่อยดูเลขทูบกันนะครับผมนะโอ้โหขนลุกเลยครับท่านผู้ชมเอ้ยข่อยขนลุกเลย
แมว
โอ้โอ้โอ้บอบออามเตะขวดเอง
ตกใจ
นี่ครับโอ้พ่นบักยางไงได้อยู่ข้างหลังท่านผู้ชม
สองเห็นหรอก
นะครับโอ้โหเอออีหยังขึ้นมาหอยยุงทีอ๋อกาบหม้อไส้
32
ชม
เดี๋ยวตัวที่สาม
อ่า
เซียมซี่ได้
ขนลุกนะครับท่านผู้ชม
3 2 4
CMC ได้มามี8มี8มี3มี8 2 3 4นะครับท่านผู้ชมนะ8 2 3 4หรือ8 3 2 4นี่แหละแป๊บเดียวผมก็นี่ละโอ้ยอันนี้คือข้างหลังศาลปู่นะครับท่านผู้ชมนะ คือผมก็พยายามสำรวจให้ดูแล้วนะครับ มีอะไรบ้างขนลุกนะครับท่านผู้ชม เดินมาอย่างนี้ก็จริงนะ มีอะไรไหม โอ้โห เห็นสังกะสีโอ้ยขนลุกเด้นะครับ ขนลุกเลยฮะฮะเสียงอะไร
อันนี้นะอันนี้หกอันนี้สาม
เอาเอียงเลขถูกก็มีสองตัว
ฮะ
เลขถูกก็มีสองตัว
มันเป็นใส่สองตัวบ่
สองอีหลีวะ
บ่แม่นหรอกมั้งเบิ่งก่อนต้องมาอีกตัวหนึ่งก่อน
บัวมันน่ะตัวหนึงก็ทั้งกำลังใหม่อยู่
เรื่องใหม่อยู่อ่ะ
6 7 6แล้วก็มี3
นะครับ
เลขถูกมีสอง
นี่เสื้อนะครับท่านผู้ชมนะที่ผลิตออกมานะครับอันนี้ป้าต่อยนะครับศรัทธาปู่ขุนหารนะครับผมนะอันนี้เสื้อนะครับท่านผู้ชม
สามตัวตรงๆเลขถูกเห็นอะไร
เอาตามนั้นนะครับไปดูเลขทูปก่อนนะครับไปดูเลขทูปก่อน
นี่เขียนนะเลข
ไอ้เฮ็ดอีหยัง
เลขทูบใหม่บ้านเบิด
นี่
เพิ่นว่า
เห็นเป็น6
เพิ่นกองอยู่
อันหกตัวน่ะ
เออ6 1 6
อืม
มีหาหรือมีสามอยู่ด้านหลังอีกตัวนึง
อืม
เอาเลขทูปหมายเลขโตแล้ว เอานั่นเลยตัวที่สามนี่เห็นอยู่นั่นเลย
ตัวที่สามเห็นนี่
ยังเอากาเบิ่งผู้ใดช่วยแม่น
3 2
โอ้โหท่านผู้ชมเฮ้ยเมื่อกี้ที่เราเห็นตั้งแต่ตอนต้นคลิปนะผมว่าน่าจะเดินไปทางนี้นะท่านผู้ชม เมื่อกี้ตามเป็นเห็นเลยนะ
เป็น7แน่ครับ
นะครับผม
327
อืม
ใหม่เบิร์ดกำลังเอารุ่น
ที่หนึ่ง
ครับรุ่นตัวที่สามเกียรติกับหนึ่งตัวเดียวกันนะ
นั่น เกือบเป็น328ตัวนั้น
เออเห็น327หรือ321
นั่นเห็นว่า
เนาะ
นะครับ ขนลุกนะครับท่านผู้ชม
นี่มองนี่นุ่มอาม
ตามนั้นเนาะค่ะ
ว่าอาวิน
3
อามเคยซ่อมมันนี่เด้อาวิน
นี่มอง
ตะกี้มันมีเลขเด้เคยออกความอาต่อย
ท่านผู้ชมโชคดีเนาะ
บ่มีผ่านเลยมั้งหันท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวผมพาไปส่องดู นะครับ
เคยซองหมองหัน
เลขทูบนะครับ
เขียนเลขไว้ให้พร้อมสังเกต
327นะครับคือ321
เอ้าคือเห็นมีหอยกับแมงมุมหมายความว่าไงนี่มีหอยทาก
หอยทากบ่นี่
327หรือ321ครับ
แมงมุมบ่นั่น
แมนแมงมุมหกขา
ยังมุมหกขาเราหอยมีแต่ขา
ครับผม ไปครับเอาไปเบิ้งห้องเอาถอย
หอยมีขาบ่หอย
ถ้าถามกันไปทัวร์นะว่ามีขาวะ
บ่มีขามันคือสิไปได้ บ่มีขามันคือสิย่างได้
มีบ่หอย
แมน
แม่น
แมงมุมหกขา
ตัวไหน
หอยตัวหนึ่ง
แบกขา
16
เอาแมงมุมเมียงคือสิมีหกขา
จักเอาปกติมีแต่ขาสนะ
มีแปดขา
ไหนละแปดนะเพิ่งมีแปดหมดเลย
บ่แมงมุมไม่แปดขา
หืม
โอ้เอาโอ้ได้ถือ
เอาให้มันคู่กันซะ
มือเจ้า
ว่ามันแปดขาอย่างไรล่ะเอาให้มันคู่กันซะ
บ่แสดงว่าแมงมุมพิการ
อ้าวมันบ่
หกขาได้ล่ะ
มันมีหกหนึ่งนั่น
ตามหลักแปดบ่
แปดขางละสี่
ก็พูดละเขามากับซีคนกับมีกับซีขาเหรอเออบ่เว้ยสิปอกก้อนกัน
เลขทูบ
แม่นปะ
ไม่
บอกเด้ง
ไม่
เออจะขาซีขา
นี่ขา
อันนี้บ่มีตาม
บ่มี
ตามหลักสีเห็นมีตะกี้ตะกี้มีดูดู
ว้าย
พ่อโอ้โหพ่อขนลุกเลยโอ้โหท่านผู้ชมเอ้ยพอต้องเรียวิ่งเลยพอต้องเรียเรียนแล้วบ้างคะนี่เออ
นี่ยัง
เป็นยังพ่อโอ้โหบังหันอาต่อย
โอ้
ตกใจ
อาต่อยตกใจเลยท่านผู้ชมบังหันเลยท่านผู้ชม
ไม่ยังไร
โอ้โห
ใส่หลังคา
โอ้โหเอียงโลนใส่หลังคาบ่เห็น
บ่มีดิ
ยังล้นใส่หลังคา
เป็นคนเป็นโรคหัวใจนี่
บ่มีหยังเด้
แบบนี้บ่เหลือเด้นี่
ฮะ
ยางแห้งเลยจาก
โอ้โห
เห็นยัง
ไปบ่ได้อยู่บ่ได้
เอาวิน
เดี๋ยวบังเลขทูบกันท่านผู้ชมยังไม่ดูเลขทูบให้ชัดเจนเลยเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ
นี่เนาะค่ะเสือผู้คุณหารศรัทธาปู่คุณหารเนาะค่ะเนาะ
คนลุกเลยอาวิน
มาวินชาแนล
โอ้อาวินคนลุกเลย
609
เหนื่อยเลยโดนเทีย
แม่นครับ
ต้องเรือวิ่นมองเลย
หัวใจ
หัวใจกระสั้น 327นะครับท่านผู้ชม327เลขทูบ
เลขถ้วยเกี่ยวไม่มีนะครับ ตามหลักจะมีนะครับท่านผู้ชมนะ
นะครับท่านผู้ชมโชคดีปังๆลำด้วยกันสุขสุขคนด้วยของงวดวันที่
ท่านผู้ชม เฮ้ยผมขอกลับก่อนเถอะ
พศ
นะครับกูอาต่อยเสียวอีกเลยครับต้องเฝ้าเมียเถอะ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะขอให้มีส่วนมาวินชาแนล
นะครับเพื่ออาต่อยอาต่อยบ้าง
เอา
อาต่อยท่านผู้ชม
เอา
โอ้โหอาวิน
ถึงหัวปัดใจ
โอ้โหท่านผู้ชมเอ้ยเฮ้ย ขนลุกเลยท่านผู้ชม
เรียกมาเที่ยว
เออเดี๋ยวนี้แห้งพอนะครับท่านผู้ชมนะ เอาตามนั้นนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามด้วยหนุ่มอาร์มคนเดิม ทองแหลกคนเดิม มาวินชาแนลป้าต่อยคนมีเซนส์นะครับ เออนะครับ กับที่ศาลดอนปู่ตานะครับ ขอให้โชคดีนะครับเฮงๆรวยๆนะครับท่านผู้ชมนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม โชคดีครับเฮงๆรวยๆครับผมสวัสดีครับเฮ้ย